เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ วันนี้เจอกับน้องจ๊ะจ๋ากันอีกแล้วนะคะที่โกดังสามของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้เอารถเข้าใหม่มาให้ชมกับสภาพสวยๆที่พร้อมใช้ พร้อมขับ พร้อมวิ่งแล้ววันนี้ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับคนไหนที่กำลังรอคอยในส่วนของรถมือสองที่สภาพเทียบเท่าป้ายแดง และติดตามน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อยู่เนี่ยนะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด่วนๆเลยนะคะ จะมีรถเข้าใหม่แล้วก็จะมีการอัปเดตรีวิวแบบนี้ให้ดูทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า X Series ปี สองพันยี่สิบสาม มาให้ชม สวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมสภาพเดิมน่าใช้มาก คันนี้ไมล์วิ่งไปเพียง สี่หมื่น กิโลนะคะ แล้วได้เป็นเกียร์ออโต้ยกสูง X Series แท้เดิมโรงงานนะคะ สภาพกริบๆ รถไม่มีชนเหมือนเดิมนะคะ เนียนๆ โครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แน่นอน ถ้าพูดถึงเรื่องการประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ได้เปรียบอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะ ได้ทั้งเดินทางไปไหนมาไหนทั้งครอบครัวได้ทั้งบรรทุกของด้วย และก็ได้ในส่วนของเรื่องชุดแต่งหรือเรื่องฟังก์ชันที่ตัว X Series ให้เพิ่มเติมมา รับรองว่าสวยแน่นอน และที่สำคัญป้ายแดงไม่มีผลิตแล้วนะคะท่านผู้ชมนะ กับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะ ใครยังชอบ หนึ่งจุดเก้า อยู่ไม่อยากได้ สองจุดสอง นะ ดูคันนี้ก่อนเลย แล้วจะรู้สึกว่าไม่ได้ขาดทุนเลย ไม่ได้ขาดทุนอย่างที่คิดกับราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ไม่ใช้ไป สี่หมื่น กิโลนะคะ ถือว่าใช้น้อยมาก และก็เป็นรถที่ใหม่มากๆด้วยนะ ดูจากความเดิมความสวยเลยนะคะ จ๊ะจ๋าจะเริ่มจากด้านข้าง อันนี้คือดูจากตัวแกบข้างนะคะ ไม่มีอ้า ไม่มีง้าง ไม่มีรอยทำสีเลย คันนี้คือสีเดิมๆ เข้ามาปุ๊บล้างตั้งขายเลยนี่ค่ะ โคมไฟหน้าสวยๆ ใสๆ ไม่มีรอยเหลืองรอยแตกลายงา ไฟตัดหมอก ไฟสปอตไลท์ครบเดิม ไม่มีแตก ไม่มีร้าว ส่วนกระจังหน้าเนี่ยของเขาเนี่ยทำให้ดูหล่อดูเท่ ดูแมนอยู่แล้วนะคะ กับสีดำตัดกับสีแดง พร้อมโลโก้อีซูซุสีแดง รถคันนี้มาจากจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็รอโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพ ลูกค้าก็จะได้ทะเบียนใหม่ไปเลยนะคะ รับรองเก่าใครแต่ใหม่เราแน่นอน เพราะว่ามันดูสภาพใหม่จริงๆนะคะ คันนี้เนี่ยถ้าคุณลูกค้าอยากจะฟรีดาวน์ก็จะผ่อน rate rate จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ขึ้นอยู่กับเครดิตรายได้และอาชีพลูกค้านะคะ น้องก็จ๋าจะชัดเจนเลยนะคะในการรีวิว แต่ถ้าคุณลูกค้า มองหาความคุ้มค่าแล้ว โอเค รถสวยนะคะ ราคาดี ทีนี้เราก็มาดูกันเรื่องเครดิต และก็เรื่องอาชีพ คุยกันเรื่องจัดไฟแนนซ์ดูนะคะ ก็คุยรายละเอียดกับน้องจ๊ะจ๋าได้ ยินดีช่วยเหลือทุกเคสค่ะ น้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจอง การปล่อย และบริการหลังการขายนะคะ น้องจ๊ะจ๋าดูแลทุกขั้นตอน อ่ะในส่วนของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเรื่องคุณภาพนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอมาอยู่แล้วนะคะ มาตรฐานเลย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด มาตรวจสอบได้เลย เรามีการตรวจสอบรถให้ทุกคันค่ะนะคะเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะคะสวยๆสวยๆเลยนะคะนี่นะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ มาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะคาดตรงฝากระโปรง ก็เป็นสติกเกอร์ standard โรงงานเลยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เข้ามาก็คือล้างตั้งขายได้เลยนะคะบอกเลยว่าทัศนวิสัยการมองเห็นรถสูงๆนะคะ ขับมันขับสนุกขับประหยัดน้ำมันแน่นอนคันนี้นะคะ ถึงจะได้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า แต่ว่าอย่าลืมว่าแรงม้าได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะอ่ามาดูตัวล้อแม็กกันบ้างนะ แม็กนี่ก็แม็กสวยๆเดิมๆเลยค่ะนะคะ ไม่มีรอยเบียดนะ เป็นดิสหน้าดัมหลังนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม ยี่ห้อบริดจสโตนนะคะมาดูรายละเอียดตัวปีกนกเบ้าโช้คไม่มีแก้ไขไม่มีดัดแปลงค่ะ ไม่มีตัดต่อนะคะ ลูกค้าดูชัดๆ รายละเอียดรอบคันได้เลย ดูคลิปน้องจ๊ะจ๋าให้จบนะคะ ถ้าคุณกำลังตามหารถ หนึ่งจุดเก้า X Series แล้วหาสภาพดีๆ สวยๆ ขนาดนี้ได้นะคะ นะคะ ถ้าสนใจก็ดูให้จบคลิปเลยนะคะจะได้ความคุ้มค่าไปยังไงเนาะนี่โลโก้ตัว X นะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี กันทรงกันสาดติดให้แล้วฟิล์มติดให้ครบนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Smart Entry ให้ทั้งสองฝั่งทั้งคนขับและข้างคนขับ บันไดทางขึ้นไม่มีแตก ไม่มีเฉี่ยว ไม่มีขูด ไม่มีชน ไม่มีเบียดค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือความสวยของตัวรถที่น้องจ๋าจะให้ชม เดี๋ยวเรามาดูภายในนะคะ คือภายในเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า X Series ของเขาจะให้เป็นเบาะ Coolmax นะคะท่านผู้ชม เป็นเบาะทรงหุ่นยนต์นะคะ และจะได้เป็นเบาะหนัง Coolmax แบบนี้เลยอ่าหลายคนจะสงสัยว่าเบาะ Coolmax คืออะไร มันจะเป็นเบาะที่ ปรับระบายความร้อนให้เราเนี่ยนะคะเวลาเหงื่อเราออกหลังประมาณนี้นะคะ ดูความใหม่ความสวยความสดของตัวเบาะนะคะ แทบจะไม่มีรอยนั่งเลยก็ว่าได้ เป็นรถมือสองที่น่าใช้กว่านี้ก็คือไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าน่าใช้กว่านี้ก็จะมีแต่ป้ายแดงแล้วนะคะ เพราะว่ารถของเราที่นำเข้ามาเนี่ยมันเทียบเท่าสภาพป้ายแดงได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไมล์เรื่องปี แล้วก็เรื่องสภาพนะคะ ทุกอย่างตรวจสอบได้แล้วก็สอดคล้องกับสิ่งที่น้องจ๋านำเสนอนะอ่ะนี่ได้ตะเข็บสีแดงไม่มีขาดไม่มีลุ่ยนะ โลโก้ตัว X ชัดเจนนะคะตัวช่องแอร์ไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะคะ อาจจะมีรอยฝุ่นรอยอะไรกันบ้างนะรถต้องรอสปาอีกรอบนึง มาดูกันบ้างคู่มืออยู่ครบค่ะนะ ภาษีพรบพร้อมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะคะ ได้ครบไปเลยกับตัวรถ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ค่ะเนี่ยตรงนี้นะ Headroom เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมไฟนะคะส้มนะคะ ตรงกลางนะคะ ที่เก็บแว่นมีให้นะคะจะจ๋าจะให้ดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันว่าตัวรถของเรานี่สวยสดจริงนะคะดูจากตัวน็อตคานเสา A ไม่มีแกะไม่มีถอดแน่นอนนะคะ รอยประแจของตัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยนี่นะคะ ดูสดๆเลยนะคะ ดูสีแต้มมาจากโรงงานยังอยู่ ดูแผงประตูนะคะ เป็นหนัง soft touch นะ เดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงโลโก้ของเขาเลยนี่คะดูความใหม่ความสวยของตัวรถนะคะ ตัวแผงประตูนะคะ หรือว่าตัวขอบยางนะคะ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอด รายละเอียดทุกอย่างชัดเจนตรวจสอบได้ด้วยตาเปล่าเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าดูรถมือสองไม่เป็นนะคะ ปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าได้ เดี๋ยวพาชมนะคะ น้องจ๊ะจ๋าไม่แค่พูดนะคะ น้องจ๋ามีเอกสารหลักฐานยืนยันด้วย ว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุจริงๆ เราก็จะมีในส่วนของเอกสารแล้วก็แพลตฟอร์ม ให้ลูกค้าตรวจสอบได้ว่ารถของเราที่นำเข้ามาเนี่ยไม่มีการชนหนักแน่นอนนะคะ ตรวจสอบได้เลยนะคะ น้องจ๋ายินดี ไม่มีการปิดบังข้อมูลแต่อย่างใดนะคะ มาดูในส่วนของตัวเบาะนะคะ เบาะตัว ด้านหลังเนี่ยนะคะดูความใหม่ค่ะท่านผู้ชม ดูความใหม่ความสวยนะ นุ่มมากนะคะ เป็นหนังที่นุ่มนิ่ม นั่งไม่ปวดก้นแน่นอนนะคะ นั่งไม่เจ็บก้นแน่นอน แล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะ ปกติแล้วนะคะตัว D-Max เนี่ยเขาจะห่วงออปชั่นมากเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มให้มาแล้วนะคะสำหรับแอร์หลังนะคะสำหรับแอร์หลังเริ่มให้มาแล้วนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ก็ไม่มีชำรุดนะคะ แผงประตูก็ดูสวยทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้เลยอ่าใครที่สนใจนะคะ ใครที่ตามหาตัว X Series อยู่นี่ สีขาวมุกด้วยไม่ควรพลาดนะคะ roll bar นะคะสวยๆเลยนะคะ เป็น roll bar แท้ standard นะคะ ตรงรุ่นเขานะ เนี่ยล้อแม็กด้านซ้ายด้านอ่าด้านหลังฝั่งซ้ายนะคะ ก็ไม่มีเบียดเช่นกันนะคะ ดูกันชัดๆเลยนะ รถสวยจริงค่ะท่านผู้ชมนะน้องจ๋ารีวิวให้ดูรายละเอียดชัดเจน ตัวแคสซี่นะคะ ตัวแคสซี่เนี่ยดูได้เลยนะคะ เดิมทั้งเส้นค่ะ ไม่มีการตัดต่อแคสซี่แน่เลยนะคะ แล้วก็ตัวล้ออะไหล่ก็ยังไม่โดนถนนเลย นี่คือความเดิมความสวยความคุ้มค่าค่ะ ที่น้องจ๋าพยายามจะนำเสนอนะ ดูเหลี่ยมสันด้านข้างนี่ไม่มีผิดเพี้ยนนะคะ ไม่มีผิดรูปนะ ไฟท้ายด้านหลังก็ยังใสๆอยู่เลยค่ะลูกค้านะคันนี้ถือว่าสวยน่าใช้มากๆสำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของรถคันนี้แล้วอยากจะแบบไม่ต้องมีคนค้ำอยากจะไปคนเดียวจบ ก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ รายได้ สองหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปเช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะคะอ่ะหารถกระบะใช้งานหนึ่งคันค่ะ สภาพสวยๆเหมือนได้ป้ายแดงก็มาเอาได้เลยนะคะเนี่ยไฟท้ายสวยๆใสๆนะ โลโก้ Isuzu D-Max ก็ติดตั้งมาจาก standard โรงงานเลย บันไดทางขึ้นหรือว่ากันชนท้ายก็ยังสมบูรณ์แบบสภาพสวยคมชัดเหมือนเดิมนะคะมาพร้อมกล้องถอยหลังนะ กล้องถอยหลังเนี่ยก็มองชัดนะคะ ลูกค้านะ ไม่มีเซ็นเซอร์ให้แต่เรามีกล้องถอยให้ เรามาดู liner กันบ้าง ก็รถใช้งานไปแค่ สี่หมื่น กิโลนะคะลูกค้ารถใช้งานไปแค่ สี่หมื่น เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อย และดูจากความเดิมกระบะ liner เนี่ยมีแค่คราบฝุ่นกับคราบดินนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆนะ แต่ถ้าน้องจ๊ะจ๋ามีการสปา มีการทำความสะอาด มีการขัด มีการเช็ดแล้วนะคะ รับรองกริบเหมือนใหม่ เอี่ยมอ่องแน่นอนนะคะ ตัวสะโพกซ้ายตัวรถเนี่ยดูได้เลยนะเนี่ยตัวตะเข็บตรงนี้น่าสำคัญนะคะ ดูรถมือสองนะ รถมันโดนชนท้ายมาไหมนะคะน็อตโดนถอดหรือเปล่านะ นี่ดูอันนี้เดิมหมดเลยนะ อ่ะนี่สะโพกซ้ายตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ liner ไม่มีรั่วไม่มีผุ คือรถใช้น้อยค่ะ อันนี้คือให้ดูความกริบความใหม่ของตัวรถสวยๆเดิมๆกับน้องจ๊ะจ๋าวันนี้นะ สนใจติดต่อเข้ามาค่ะ เบอร์น้องจ๊ะจ๋าสามารถ add ไลน์ได้จะขอดูรายละเอียดภาพนิ่งนะคะหรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์น้องจ๊ะจ๋ายินดีให้คำแนะนำนะคะ ปรึกษาได้นะคะ มาเอาตัวรถเดิมๆสวยๆกับน้องจ๊ะจ๋าได้นะ ดูนะคะ สเกิร์ตตรงนี้เขาจะติดมาให้นะคะ สวยนะคะล้อด้านหลังฝั่งขวา ก็ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ แคสซีเดิมสวยไม่มีสนิมนะคะ รถเดิมมากค่ะ รถเดิมมากสวยมาก ก็คือเหมือนน้องจ๋ารีวิวป้ายแดงเลยนะคะ คือเหมือนรีวิวรถป้ายแดงเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันใหม่มาก เวลารถใหม่ไม่ใหม่เนี่ยเปิดเข้ามานี่รู้เลยค่ะลูกค้า คนเจ้าของเดิมสะอาดหรือสกปรกนี่รู้เลย เพราะว่าเปิดเข้ามาเนี่ยกลิ่นเนี่ยจะหอมนะคะกลิ่นสะอาดเนี่ยรู้เลยนะ แต่คันนี้เนี่ยบอกเลยว่ากลิ่นของอีซูเนี่ยยังตีจมูกอยู่เลยนะคะ พรมเนี่ยก็ให้ไปแล้วนะคะ สภาพเนี่ยคือเจ้าของเดิมให้มายังไงก็คือให้ไปอย่างนั้นเลย เจ้าของเดิมให้มายังไงก็คือเจ้าของเดิมได้มาจากป้ายแดงก็คือได้ไปหมดถุงเครื่องมืออะไหล่แม่แรงก็คือครบนะคะอ่ะกระจกบานแท้บานเดิมอยู่แน่นอนค่ะนะคะ อยู่ที่เพชรยนต์ได้รถสวยแน่นอนสบายใจลูกค้าซื้อรถเนี่ยนะคะเรื่องคุณภาพไว้ใจและสบายใจและหนึ่งสองอยู่กับความชอบส่วนบุคคลและส่วนตัวแล้วว่าจะอยากได้รุ่นอะไร แต่เรามีให้ลูกค้าแน่นอนท่อเก็บสายไฟนะคะตัวน็อตคานเสา เอ นี่สำคัญนะคะ เป็นเบรกเป็นคันเร่งนะคะ ไม่มีการแปลงไม่มีรอยแก้ไขที่ฝาเปิดกระโปรงฝาถังน้ำมันนะคะ รุ่นนี้มีโหมด auto stop ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โหมดกันลื่นไถลนะคะช่องแอร์ดูใหม่ดูสวย และพวงมาลัยจ้าจ๋าอยากจะบอกว่าหนัง soft touch คือนิ่มมากนะคะ หนังคือนิ่มมากแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยรู้สึกว่าจะให้เป็นลักษณะที่เล็กลงนิดนึงกระทัดรัดลงนิดนึงไม่หนักนะคะ พวงมาลัยไม่หนักนะคะมีในส่วนของ Apple CarPlay Apple CarPlay มีให้เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เรียบร้อยและที่สำคัญคือ Cruise Control มีให้แล้วนะคะ ลูกค้านะคะ Cruise Control ให้มาตรงที่พวงมาลัยนะคะนี่ดูจากเลขไมล์ สี่หมื่นห้าร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตร ไม่แท้ไม่เดิมไม่กอไมล์แน่นอนค่ะนะคะมาเท่าไหร่ตั้งขายเท่านั้นมาดูความสวยนะคะของคอนโซลตรงกลางหน้าจอการใช้งานเป็นระบบสัมผัสนะคะ อยากเชื่อมต่อบลูทูธโหมดมัลติมีเดียแบบไหนก็ใช้งานได้เลยนะคะคอนโซลแอร์ก็ใหม่สวยแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะคอนโซลเกียร์ก็ไม่พังไม่มีช้ำนะคะ ที่เก็บแก้วน้ำกว้างใส่แก้วเยติได้นะอืมที่พักแขนเป็นหนังค่ะไม่ไม่ย่นนะหนังก็โอเคสภาพสวยยังเต่งๆตึงๆไม่มีขาดนะคะที่เก็บช่องแว่นกันนะคะที่เก็บแว่นไฟนะคะทุกอย่างใช้งานดีคือสวยคือใหม่นะคะคือเดิมมากคันนี้ เอาเป็นว่าใครที่อยากได้ก็รีบโทรเข้ามาเลยแล้วกันนะคะปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้นะคะเรื่องคุณภาพรถดูรถมือสองไม่เป็นน้องจ๊ะจ๋ามีแพลตฟอร์มมีเอกสารมีหลักฐานให้ดูในการตรวจรถนะคะตรงนี้ลูกค้าจะได้สบายใจมั่นใจนะคะใครที่กังวลซื้อรถมือสองแล้วกลัวโดนย้อมแมวขายนะคะดูตั้งแต่ต้นคลิปมานะคะเห็นสภาพรถใหม่ขนาดนี้มองด้วยตาเปล่าด้วยวิดีโอก็มองออกค่ะว่ารถนี้เดิมเพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าจะพยายามสื่อสารในจุดที่สำคัญว่ารถเดิมไม่เดิมนะคะเป็นยังไงแล้วก็เรื่องคุณภาพเรื่อง ไม่นะคะเรื่องปีนะคะเรื่องเอกสารอะไรเนี่ยเราไม่มีปิดบังข้อมูลลูกค้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นได้รถสวยรถดีรถเดิมแน่นอนไปดูเครื่องยนต์กันนะคะน้องจ๊ะจ๋าจะให้ฟังเสียงเครื่องยนต์เลยเพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าสตาร์ทไว้อยู่นะคะไปเราไปชมกัน อ่ามาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะคือแน่นมากเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ฝาครอบเครื่องดำแถบฟ้านะคะเป็นฝาครอบเครื่องแท้ฝาครอบเครื่องเดิมค่ะนะคะดูสายพานที่วิ่งอยู่นะคะพัดลมพัดลมไม่มีเสียงผิดปกติไม่มีเสียงดังนะคะ ฝาหม้อน้ำไม่มีโก่งนะคะไม่มีรอยขี้เกลือกระเซ็นออกมานะคะรายละเอียดตัวรถสามารถมองด้วยตาเปล่าออกได้เลยนะคะต่อให้คนดูรถมือสองไม่เป็นแล้วมาเห็นคันนี้หรือว่าทุกคันที่รถเพชรยนต์ยังไงก็ดูออกค่ะรถเดิมไม่เดิมไม่จำเป็นต้องมีเครื่องมือนะคะเราสามารถมองด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะนี่ท่อหม้อน้ำนะคะสี ตักรอยแต้มมาร์กโรงงานอยู่ครบนะคะ นี่นะคะหม้อน้ำไม่มีแห้งนะคานหน้าเดิมสวยนะคะแผ่นเพจจุดนี้ก็สำคัญจุดสังเกตอีกหนึ่งจุดในการดูรถมือสองคือแผ่นเพจไม่มีตอกใหม่ปั๊มใหม่และไม่มีผิดรูปไม่มีเบี้ยวไม่มียับ นะคะแสดงว่ารถไม่เคยชนมาค่ะนะดูได้เลยง่ายๆนะคะนี่น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาอ่ะแก้มซ้ายนะคะแก้มนี้นะแก้มซ้ายตัวน็อต รวมไปถึงน็อตฝากระโปรงค่ะอ่านี่ดูได้เลยนะคะดูได้เลยแล้วก็ฉนวนกันความร้อนนะคะอีกหนึ่งส่วนเหมือนกันดูว่าเฮ้ยรถคันนี้มันฮีทไหมความร้อนมันขึ้นหรือเปล่าดูฉนวนกันความร้อนคือไม่มีรอยขี้เกลือไม่มีรอยไหม้ไม่มีรอยผุแสดงว่าไม่ได้โดนความร้อนมากแสดงว่ารถคันนี้เดิมสวยจริงค่ะใช้งานน้อย นะคะสวยเดิมจริงค่ะนะคะคือใหม่กว่านี้ก็คือมีแต่ป้ายแดงแล้ววันนี้หยิบยกมาให้ชมค่ะนะคะผ่านช่องทาง YouTube นอนดูทีวีที่บ้านนอนดูกับภรรยาสามีหรือคุณลูกนะคะ สนใจคันนี้นะคะนัดกันมาดูรถกับน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะปรึกษากันนะคะคุยกันกับครอบครัวว่าอยากเข้ามาดูรถกับน้องจ๊ะจ๋าว่าแต่ละคันเนี่ยสวยและอยากให้น้องจ๊ะจ๋าช่วยเหลือในการดูแลเคสนะคะอยากได้รถสวยน้องจ๊ะจ๋าแนะนำหน่อยนะคะบอกเลยน้องจ๊ะจ๋ายินดีนะคะในส่วนของคุณลูกค้ายังไม่มั่นใจในเครดิตนะคะจ๊ะจ๋าขอชี้แจงว่า คุณพี่เนี่ยนะคะสามารถโทรมาปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าก่อนถ้ากลัวเสียเวลานะคะน้องจ๊ะจ๋าก็จะมีคำแนะนำให้และจะมีวิธีการนะคะบอกลูกค้าว่าทำยังไงนะคะถ้าไม่มั่นใจเครดิตกลัวมาแล้วเสียเวลาเปล่านะคะหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาหยุดงานนะคะเป็นหน้าที่ของน้องจ๋าให้น้องจ๋าช่วยแก้ไขปัญหาให้นะคะตรงนั้นนะคะน้องจ๋ายินดีช่วยเหลือทุกเคสเลยนะคะไม่ต้องเกรงใจค่ะสนใจรถที่น้องจ๋ารีวิวนะคะเป็นกันเองแน่นอนค่ะดูแลลูกค้าทุกท่านดุจคนในครอบครัวเหมือนญาติเหมือนมิตรเลยนะคะเป็นกันเองแน่นอนไม่ต้องเกรงใจสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้รถขับแน่นอนค่ะ สำหรับลูกค้าที่ดูอยู่ต่างจังหวัดนะคะอาจจะกังวลนะคะกลัวแบบว่าไกลมากนะคะไม่ไม่สะดวกเดินทางมานะคะแล้วก็มาไม่ได้เลยนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยจะมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่แล้วก็จะมีในส่วนของการส่งรถสไลด์ให้แล้วกันนะคะใครที่สนใจใครที่กังวลนะคะออกรถได้ทั่วประเทศนะคะออกได้ทั่วจังทุกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดในประเทศไทยเลยนะคะเตรียมเตรียมเอกสารรอที่บ้านนะคะเตรียมแต่งตัวสวยๆรอรับรถที่บ้านได้เลย ส่วนรถถ้าไม่ได้มาดูด้วยตัวจริงเนี่ยก็ดูรีวิวน้องจ๊ะจ๋าคลิปนี้หรือในทุกๆคลิปนะคะแล้วก็ขอแพลตฟอร์มหรือขอลิงก์นะคะในการ ยืนยันแล้วก็ตรวจสอบว่ารถคันนี้โดนชนมาหรือไม่นะคะน้องจ๊ะจ๋าก็มีเอกสารข้อมูลหลักฐานในการชี้แจงให้ลูกค้าชัดเจนได้เห็นนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจแน่นอนนะคะหายห่วงนะคะวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วน้องจ๊ะจ๋าก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ดูจนจบคลิปและก็เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ